เผยคำสั่งเสียสุดท้ายของพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นศิลปินแห่งชาติอยากให้รณรงค์ปลูกไม้ที่หายากตะเคียนสักจันหอมและรักวันวัสดุหลักในการบูรณะโบราณสถานจะหมดประเทศพร้อมเตรียมหารือกรมป่าไม้สานต่อเจตนารมณ์สมอ.ขู่ดาราและร้านค้าที่แห่ขายตุ๊กตาเฟอร์บี้ต้องได้รับฉลากมอก.เท่านั้นจึงสามารถจัดจำหน่ายได้หากไม่มีใบอนุญาตแล้วฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท แม่ร้องปวีณาตรวจสอบหลังพาลูกชายไปฉีดวัคซีนที่อนามัยคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรกลับมาบ้านเด็กกล้ามเนื้ออ่อนแรงซ้ำตาบอดนอนเป็นเจ้าชายนิทรา เซียนไก่ชาวลำปางเผยภาพวงจรปิดขณะคนร้ายบุกขโมยไก่ชนสายพันธุ์ดีราคาเรือนแสนก่อนหลบหนีลอยนวลเจ้าหน้าที่เชื่อเป็นคนคุ้นเคยคาดก่อเหตุมาแล้วนับไม่ถ้วน
ไปดื้อๆเลย
ขโมยควายแล้วยังขโมยไก่อีก
ขโมยไก่
โอ้บ้านเมืองนี้นะฮะ
ครับ
อ่ามีชนะ
ผมมีเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะฮะ <coughs> ทางสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับ เขามีการแถลงข่าวการจัดงานสัปดาห์วันไตโลกลดเค็มครึ่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งทางคุณหมอสุรศักดิ์ กันตะชูเวชสิริเป็นประธานเครือข่ายลดการบริโภคเค็มเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมานะครับว่าคือทุกวันนี้คนไทยรับประทานเกลือแล้วก็โซเดียมสูงกว่าที่แนะนำสองเท่าคือปริมาณที่ควรจะบริโภคต่อวันเนี่ยนะฮะก็ไม่ ไม่ควรเกินห้ากรัมต่อวันอันนี้หมายถึงเกลือนะฮะถ้าเป็นโซเดียมก็ประมาณคิดเป็นโซเดียมก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันแต่ทุกวันนี้คนไทยบริโภคเกินไปเนี่ยนะประมาณสักสองเท่า ก็คือที่บริโภคเกลือไม่ควรเกินห้ากรัมต่อวันก็จะเป็นประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดกรัมต่อวัน
ครับ
ซึ่งถือว่ามันเกินไปเกินไปแล้วมันจะเกิดผลอะไรนะฮะเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะฮะ มีการรั่วของโปรตีนในปัสสาวะมีผลเสียต่อไตโดยตรงนะฮะทำให้หัวใจทำงานหนัก เกิดภาวะหัวใจวายความดันโลหิตสูงความดันในสมองเพิ่มขึ้นนะฮะมีโอกาสที่จะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ ฉะนั้นต้องสร้างนิสัยในการรับประทานอาหารนี่นะฮะให้เค็มมันน้อยๆหน่อยนะฮะ
อืม
เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยนะฮะจะมีโซเดียมมากที่สุดนะฮะ โซเดียมต่อวันเนี่ยเขาไม่เกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมนะครับเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะจะมีโซเดียม หกพัน มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าเยอะมากนะฮะ เยอะมากที่สุดเลยนะฮะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยยังมีโซเดียมน้อยกว่าสิน้ำปลาเนี่ยก็จะมีประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิกรัม
เออ
ครับ
แต่เกลือเนี่ยฮะหนึ่งช้อนโต๊ะมีมากถึง หกพัน มิลลิกรัมนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยถึงบอกว่ารับประทานน้อยๆลงหน่อยอาหารถุงเนี่ยนะฮะจะมีปริมาณโซเดียมเนี่ยเยอะมากพวกไข่พะโล้คั่วกลิ้งนะฮะอาหารจานเดียวก็พวกข้าวคลุกกะปิข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
อืม มีทั้งนั้นเลยโซเดียม
มีทั้งนั้นเลยโซเดียมมันเค็มจัดไง
ของคุณธีระทั้งนั้นเลยเท่าที่ฟังมา <laughs> ทั้งนั้นเลยเมนูแบบโอ้โหแปดในสิบโดนหมดเลย
ผมผมจะติดน้ำปลา
ติดน้ำปลา
เออ
น้ำปลาก็มีโซเดียม
ก็ใช่ไง
เออ
ก็เป็นคนติดน้ำปลาไงสมมติ
ใช่
กะเพราไก่ไข่ดาวเงี้ย คืออย่างน้อยมันต้องมีน้ำปลาเนี่ย
ครับ
อืม
มาดมก็ยังดี
เอ้ย
โอ้
อาจจะใส่นิดเดียว
โอเคถ้าไข่ดาวมันจะมีน้ำปลา
เออใช่
มันต้องมีน้ำปลานะฮะ
แต่มันทำร้ายไต เออ
ใช่
อ่าผมมีพูดถึงเรื่องน้ำปลาพูดถึงเรื่องพริกหน่อยนะฮะคือมีคนร้ายเนี่ยเอาพริกป่นเนี่ยเป็นอาวุธแล้วไปทำร้ายผู้สูงอายุนะครับเพื่อที่จะจี้ชิงทรัพย์อันนี้เกิดเหตุการณ์ที่ เอ่ออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ คนร้ายเนี่ย เข้าไปที่บ้านของนายยนต์เจริญสุขอายุเจ็ดสิบสามปีนะฮะ ก็ ทางนายยนต์ให้ก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มานะฮะมา มาจอดหน้าบ้านแล้วก็เข้ามานั่งพูดคุยด้วยขอทำทีขอดูพระเครื่องที่ห้อยคออยู่มีสององค์ มีเหรียญหลวงพ่อตาบแห่งวัดมะขามเรียงอำเภอบ้านหมอนะฮะแล้วก็พระกริ่งวัดระฆังกรุงเทพมีคนเคยมาขอเช่าราคา สองหมื่น บาทตัวเองไม่ขายปรากฏคุยอยู่พักหนึ่งนะฮะผู้ชายคนนั้นเนี่ยควักถุงพริกป่นที่นำติดตัวมาเนี่ยเอามาโปะใส่หน้าเลย
อื
โปะใส่หน้าดื้อๆ
ม นี่
จังหวะนั้นก็กระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นแล้วก็ พระเครื่องที่ที่ห้อยอยู่ที่คอเนี่ย วิ่งหนีไปนะมูลค่า
นี่สิ
สองหมื่นสี่พัน บาทขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะฮะ
อืม
นี่ลูกสาวพามาที่โรงพยาบาลนะครับ ยังลืมตาไม่ขึ้นเลยอะตอนมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย คืออาการเนี่ยตาบวมปูดนะฮะแล้วก็แสบตาด้วย
พริกป่นนะนะ
ครับ
โอ้โหยิ่งกว่าพริกไทยอ่ะนี่ฮะคุณลุงนะฮะโอ้โหมัน
ผมมาคนเดียวเหรอครับ
ตอนนั้นคงมองอะไรไม่เห็นแล้วอะใช่ไหม
ใช่ ไม่ทันป้องกันตัวแล้วไม่ได้แล้วป้องกันตัวไม่ได้แล้วกระชากไปเลย
เอาไปดื้อๆเลยฮะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันศุกร์เราให้ฟังบางช่วงบางตอนนะฮะที่ผู้บริหารของทางเครือเนชั่นกับอีกสองบริษัทนะฮะก็คือทางบริษัทนายแล้วก็
ครับ
เอ็น บี ซี นะครับมีมีแผนจะเพิ่มทุนของเครือเนชั่นสามบริษัทนะฮะ
ใช่ครับ
สองพัน ล้านเพื่อจะเตรียมประมูลดิจิตอลทีวีนะครับ ซึ่งก็มั่นใจนะครับว่าภายในห้าปีนั้นนะครับ ดิจิตอลทีวีที่เราลงไปลุยลงไปทำนั้นจะสร้างรายได้ให้กับเราให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะครับวันนี้ก็มีเสียงบางช่วงบางตอนการแถลงข่าวเพราะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงนะครับจะเปิดโอกาสให้นักวิเคราะห์และก็นักลงทุนทั่วไปซักถามถึงรายละเอียดในการเพิ่มทุนและเป้าหมายการเติบโตของเครือเนชั่น
ครับ
และก็แผนการธุรกิจการทำดิจิตอลทีวีด้วยนะครับลองฟังการแถลงข่าวในวันนี้นะฮะ
อืม
เรามองทีวีดิจิตอลนะหลังจากนี้ไปเป็นยังไงบ้างเราถึงคิดว่าเราจะลงในสนามครั้งนี้แล้วฮะคุณสุทธิชัยฮะ
ครับเพราะว่าเรารอจังหวะนี้มานานแล้วครับเราเตรียมการสำหรับผมนี่เตรียมการมา สี่สิบสอง ปี
โอ้โห
ตั้งแต่เนชั่นตั้งวันแรกเนี่ยผมก็ฝันแล้วว่าวันหนึ่งถ้าเราจะทำสื่อให้มันถึงประชาชน ในทุกๆด้านได้นอกจากสื่อหนังสือพิมพ์ก็คือสื่อโทรทัศน์
ครับ
เพราะว่าผมเห็น ไปต่างประเทศไปสหรัฐไปอังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี วิธีสื่อที่ถึงประชาชนได้ผลที่สุดและระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะพัฒนาได้ประชาชนมีส่วนร่วมจริงๆเนี่ย ต้องผ่านสื่อโทรทัศน์ครับ สื่อโทรทัศน์เนี่ยทั้งที่เป็นสื่อภาพรวมเป็นวาไรตี้
ครับ
ที่ดูได้ตั้งแต่พ่อแม่ผู้ปกครองลูกทุกคนกับทีวีข่าว ซึ่งผมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยต้องถึงเวลาที่ต้องมีแต่สมัย สี่สิบสอง ปีก่อนนี่โทรทัศน์ไทยนี่ก็ค่อนข้างล้าสมัย
<laughs> ครับ
เนื้อหาก็เป็นทางการข่าวก็เป็นทางการ คนก็จะเปิดดูเฉพาะ ช่วงที่เป็นบันเทิง ฉะนั้นโทรทัศน์สมัยนั้นไม่สามารถที่จะบรรลุถึงเป้าของความเป็นโทรทัศน์จริงได้ พอมีโอกาสแล้วก็ไปทำทีวีนะครับถ้าใครติดตามเนชั่นจะเห็นว่าเราไปทำโทรทัศน์ทั้งฟรีทีวี
ครับ
ทั้งเคเบิลทีวีดาวเทียม และเมื่อมีโอกาสทำทีวีเสรีเอกชนครั้งแรก ไอ ที วี
ครับ
เราก็เข้าไป แล้วคุณเทพชัยก็ไปทำ ไอ ที วี บุกเบิกตั้งแต่ก่อนออกอากาศเก้าเดือนผมจำได้เนี่ยแล้วเราก็ฝึก train พิธีกรนักข่าวที่ตึกนี้แหละครับตึกนี้เลยตอนนั้นตึกนี้ใหม่ๆเลยใช่ไหมครับนะครับเก้าเดือนก่อนเนี่ยแล้วไปบุกเบิกคุณเทพชัยทำ
ตึกนี้เลยนะ อืม ครับ
ไอ ที วี ห้าปีไม่มีใครบอกว่าไม่รู้จัก ไอ ที วี ในฐานะเป็นผู้บุกเบิกว่าถ้าเป็นข่าวถ้าเป็นสถานีฟรีทีวีที่คนต้องดูและไม่คิดว่านี่ไปบังคับให้ลงหรือเปล่ามีอิสระหรือเปล่าเนี่ยต้องดู ไอ ที วี
ตอนนี้เรามองไว้สามช่องด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับช่องข่าวเราไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเราเน้นเรื่องข่าวมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ช่องเด็กและเยาวชนแหมช่องหลังๆเราก็มีทำคิดโซนอยู่แล้วนะครับแต่ช่องวาไรตี้ฮะ
ครับ
ช่องวาไรตี้เนี่ยเราอาจจะไม่เคยได้เห็นในมุมมองของเรานะฮะเราพร้อมขนาดไหนฮะกับช่องวาไรตี้
คำว่าวาไรตี้อย่าไปมองว่าเป็นบันเทิงเริงรมอย่างเดียว
ครับ
หลายคนจะมองว่าวาไรตี้แปลว่าเป็นช่องละครเป็นช่องไร้สาระไม่ใช่เลยนะครับเขาวาไรตี้หมายความหลากหลายในเนื้อหาให้นำเสนอให้คนทั้งครอบครัวดูได้ สร้างสรรค์สนุกและสำหรับเนชั่นเนี่ยถ้าเราเข้าไปทำวาไรตี้เนี่ยคือประชาชนจะมีส่วนร่วมในการผลิต คอนเทนต์หลากหลายด้วยเพราะว่าเราทำทีวีและแต่ทำโซเชียลมีเดียฉะนั้นมันจะเป็นโซเชียลทีวีที่คุณติดตามทั้งหน้าจอและใน
ครับ
Twitter ใน Facebook ในมือถือและ ประชาชนมีส่วนร่วมเข้ามาในการสร้างให้เกิด
ครับ
Variety คือความหลากหลายของเนื้อหาฉะนั้นเราพร้อมในทุกรูปแบบเพื่อที่จะสามารถเอาหนึ่งทีมข่าวใหญ่ที่สุดของเรา
ครับ
ในประเทศไทยนี้ไม่มีทีมข่าวไหนเยอะเท่ากับเราแล้วนะครับ
เครือเนชั่นนี่เยอะที่สุดแล้ว
สามร้อยกว่าคนนะครับ
ครับ
และถ้านับคนที่เกี่ยวข้องในแง่ข่าวได้ห้าร้อยกว่าคน ทีมขายของเราไม่ต่ำกว่าสองร้อย สองร้อยกว่า
ครับ
ฉะนั้นมีทีมขายใหญ่ที่สุดทีมข่าวใหญ่ที่สุดและประสบการณ์รอบด้านในแง่เบื้องหลังในแง่การวางแผนในแง่ยุทธศาสตร์ ที่นั่งอยู่นี่ก็คือพิสูจน์ได้ว่าได้ทำของจริง
ครับ
มาให้เห็นแล้วครับ
สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทที่เราจะเพิ่มทุนฮะเราจะแบ่งแยกไงบ้างฮะหนึ่งแหละก็คือ ใบประมูลทีวีดิจิตอล
ครับ ครับ
นะฮะถ้าที่เหลือนี่เราไปใช้ทำอะไรบ้างฮะ
โอ้ดิจิทัลทุกทุกประเภทใช่ไหมครับ
คือคงต้องเอ่อเอามาใช้ในเรื่องของการปรับปรุงอุปกรณ์นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราเราเราลงทุนในสเกลที่คำนวณจากรายได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันสเกลที่ใหญ่ขึ้นสนามใหญ่ขึ้นแน่นอนต้องเสริมกำลังเสริมอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นซึ่งซึ่งส่วนนี้ผมคิดว่าถ้าเราได้เหมือนติดปีกอะ
ครับ
ตอนนี้มันมันมันอาจจะยังไม่ได้ติดเทอร์โบนะอันนี้มันเหมือนมาติดเทอร์โบ ขับเคลื่อนได้ได้แรงขึ้น
ครับ
คนของเรามีหมดละแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันถ้าได้ได้มาเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมันมีพลังแน่นอนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องข่าวเนี่ยผมผมมั่นใจมากๆเลยว่าห้าช่องที่กสทช.จะประมูลเนี่ย นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่า Nation Channel ตัวเต็งนะ
ตัวเต็งเลยฮะ
อ่าเขาเขาวิเคราะห์ออกมา
หนึ่งในห้า
ตัวเต็งที่หนึ่ง
อืม
ไม่ใช่หนึ่งในห้าตัวเต็งที่หนึ่ง
อ๋อตัวเต็งที่หนึ่งเลยนะ
ตัวเต็งที่หนึ่ง
นักลงทุนสมมติว่าอยู่อยู่ตอนนี้ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนพยายามจับจ้องแล้วก็สอบถามเข้ามาเยอะนะว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเราประมูลได้แล้วนะครับเราก็มีเงินละ
ครับ อืม
มาใช้ต่อยอดอะไรทั้งหลาย
อืม
รายได้ที่จะกลับมา
ครับ
จะเป็นไงฮะคิดประเมินไว้คร่าวๆว่าประมาณไงฮะ
คือทั้งเครือเนี่ยเราวางไว้ว่าห้าปีนะครับถ้ามีดิจิทัลทีวีมาด้วยห้าปีเนี่ยเราจะรายได้จะถึงหมื่นล้าน สามปีเนี่ยรายได้จะประมาณเท่าหนึ่งของปัจจุบัน สามพัน กว่าล้านก็คือ หกพัน กว่าล้าน
ครับ
ครึ่งหนึ่งของ หกพัน กว่าล้านจะมาจากดิจิทัลทีวี ฉะนั้นเรามีความมั่นใจมากว่าเมื่อเปิดกว้างแล้วเรามีทีมขายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและมีทีมข่าวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฉะนั้นสองทีมเนี่ย รวมพลังกันบุกลุยเนี่ยมันจะสามารถนำมาซึ่งรายได้ตามเป้าที่วางอยู่
คือตอนนี้หลายคนก็คิดว่าเม็ดเงินมันจะตามมา
ครับ
เพิ่มขึ้นเยอะเป็นเท่าตัวแน่นอนถ้าหากว่าเราสามารถจากเดิมเราอาจจะเป็นดิวิชั่นหนึ่งตอนนี้เราจะก้าวขึ้นไปพรีเมียร์ลีกแล้ว
ครับ
เรามั่นใจขนาดไหนว่ารายได้มันจะเป็นไปตามที่เราคาดการไว้
เพราะว่าที่ผมประเมินนี่เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมแล้วนะครับคือดูจากโอกาสที่ค่อยๆโตได้ซ้ำไปนะครับ
ครับ
และปกติเครือเนชั่นเวลาเราคิดพวกนี้จะ conservative ไว้ก่อนคือเราจะไม่พูดโม้เกินเหตุเราจะพูดต่ำกว่าที่เราคิดเรา Public คาดหวังแต่เราจะทำมากกว่าที่ Public คาดหวังเสมอไป
คุณเทพกิจลองคิดดูนะครับ
นี่
นี่
นี่เป็นบางส่วนเท่านั้นเองเพราะว่าเอาแบบละเอียดชัดเจนเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะบ่ายสองโมง
พรุ่งนี้จะให้คนอื่นมาถาม
ก็พวกนักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุน
ใช่ครับ ครับ
พวกนั้นก็จะถามแบบละเอียดยิบเลยอ่ะ
บ่ายสองโมงนะฮะ
อืม
ก็เตรียมตัวนะฮะคุณธีระเตรียมตัวคุณบรรจงเตรียมตัวทำช่องวาไรตี้นะ
ครับ
เตรียมตัวเตรียมตัวปลายปีนี้ปลายปีนี้
ช่องข่าวด้วย ช่องข่าวด้วยช่องวาไรตี้ด้วย
ของช่องข่าวด้วย
ของผมช่องเยาวชนดีกว่า
ผมผมกับไม่ไม่ได้คุณบรรจงผมกับคุณสุริชัยทำทำช่องข่าว
เหรอ
ทำช่องข่าวเหรอ
ทำช่องข่าวแล้วคุณกับบรรจงเนี่ยไปทำช่องวาไรตี้พาเที่ยวสถาน
เหรอ
บันเทิงอะไร ว่าไปวางแผนไว้เลยนี่วางแผนให้เสร็จสรรพเลย
ตะลุยแหล่งบันเทิง
ตะลุยแหล่งบันเทิงยามราตรี
ได้ได้ ได้ได้ได้
นะฮะ
ต้องขึ้นฉอชิงด้วยนะ
อาลาลากันไปด้วยภาพของต้อนรับอะไรนะทองกวาวใช่ไหมฮะ
ทองกวาวที่
กลับมานะฮะที่ถูกขโมยไป
ที่โดนคนร้ายขโมยไปอ่า
ครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ลาไปนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ